สำบายดีพี่น้อง ก็เพราะงั้นเขามาตารางพี่ก็ย่างเขามาพี่ก่อนข้าวหนึ่งว่า บ่เห็นตาเฮงว่ะพี่น้อง ตั้งแต่เกี่ยวเขา
สิไปเกี่ยวนำเด้อสิไปเกี่ยวซอยเด้อปันให้เด้อจักสอบสองสอบบ่เอาหลายนะ
เกี่ยวอยู่ไส
เกี่ยวนำ <coughs> ขอเกี่ยวนำหลานนี่แหละสิไปว่าน้ำพ่อน้ำแม่เขาอยู่
เอ
เขาได้ตื่มกันเพราะเขาบ่ได้ไปซื้อเยอะไปหานะ
อ เอออันน่ะที่ว่าผ้ารถล้มขาหักนะบี
งามไปนี่ได้บ่
พี่เขามาอยู่เตียงพี่ บายบ่เห็นแต่เฮงเป็นสาวแหละ สบายดีปะลูกไหมลูก
สบายดีคุณ
สบายดีป่าลุง
ว่าเธอคือแสงตัวสวยแท้เธอไม่ได้เสือมาแต่ไสเฮ้ย
ฮะ
คือมาเซ็กซี่แท้
เสียไปรับจ้างเกี่ยวเขาแล้วไปซื้อเอา <laughs> รับจ้างเกี่ยวเขาสองมือหนึ่งก็ครึ่งเสียตัว
โตเท่าไหร่นะ
ฮะ
โตเท่าไหร่
กะ250
โตละ250มากกว่าติ
เขาเอา300
โอ้
ต่อเอา
นางงามๆเลยติ โอ้นางมาเหมยนางงามเด้อพี่น้อง เป็นอะไรอยู่ไผอยู่เฮือนนั่นนี่ไปเอาลูกเอาเต้าให้
อีพ่อเคยจะว่าบางได้หาเขามากินเพอหันไม่บุญนะออกไป พอก็จงใช้หากับลูกนอนเฮยยังแล้วหนาวก็คืออยู่ตัวเองก็ลบมาซื้อปลาใหม่ไปสู่พอกิน
ชาวปลามาเห็ดสุดเรากินบ่
เอามาซอย
ไม่ใช่นางบนคามึงหักมึงอะนะ โอ้สุดท้ายมันกะโหลย ภาพหลุดลม ยังจำกันได้อยู่บ่พี่น้องนางบี มียังลูก กี่เอ้ย จะ ปงลงไง
เอาเงินผม
สายอย่าง
งานอย่างเดียว
เดี๋ยวไปรับจ้างอยู่บ่
ไป
เธอแหละ
รับจ้างอยู่เอาแค่นี้เฮาพักผ่อน
ยามแต่งก็แต่งพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มียามแต่งแล้วก็ยามขี้ร้ายก็คือคนเฮาปกตินี่ล่ะพี่น้องยามแต่งแล้วก็แต่ง ยามขี้ร้ายแล้วก็ขี้ร้าย คือจังมีงามเลยเนาะ เห็นถ่ายรูปประเจอะประเจิดอยู่โอ้ยวะ
เห็นว่าอารมณ์
โอ้ยก็เห็นอะไรเนาะมันไม่ใช่เอาผัวใหม่แล้วบ่ว่าคะแนนนี่
บ่ได้เอานะถ่ายซื่อ
<coughs> บ่ได้มีไผมาจีบบ่
บ่
ก็เรียกว่ามีนะ
บ่มี
เป็นอะไรอัน เราเศร้าคุยเลยบ่อันอ้ายคนฝั่งไทยที่เคยฝากเงินมาให้
ยังคุยอยู่
เรายังโทรมาถึงมื้อนี้บ่ โอ้เรายังฝากเงินให้ใช้อยู่
เดือนนี้ยังทันได้หายเพิ่น คันเงินอายออกอายก็สิโอนให้อยู่ดอกหรอ
โอ้เพิ่นให้เที่ยวละเท่าใดเที่ยวละพันหรือเที่ยวละร้อย
เที่ยวละพันบ่ไหน
โอ้
เพิ่นว่าอ้ายก็สงสารเจ้าเพิ่นน่ะ
อืม
แท้จริงนะอ้ายก็เฮ็ดนาสองฤดูได้เพิ่นน่ะอ้ายก็แบ่งให้เจ้าค่าขนมลูกนำเพิ่นว่า
โอ้เฮ็ดนาซองดูนาแซงเด้
เฮ็ดนาสองฤดู
เขาเจ้าก็เฮ็ดนาคือกัน
อืม น้ำวังได้นี่นะน้ำท่วมเบิดแล้วเราเฮ็ดใหม่
โอ้ที่ว่าอยู่เยาวราชหั่นเด้แม่คนเดียวกันน่ะแต่ว่า
อืม อืมอันเดียวกันแหละ
โอ้ เจ้าก็ให้อีกบ่
อันนั้นอ้าย
ก็ดีแหละมีผู้เอาให้พอได้ใช้
ค่าขนมลูก
เออพอได้ใช้พอได้จ่าย มีผู้เลี้ยงลูกซอยมันก็ดีแหละ ค่าขนมลูกก็เด้ เพิ่นเข้ามาขอมักนาวพี่น้องเอ้ยเจ้าปลาเมื่อยพอจ้ำกิน
มาเฮ็ดสู่พ่อกิน
อืมอืม <coughs> ซื้อใส่หาในโคงบ่ <coughs> ซื้อไปซังแหน่กะแลม
ซื้อไอศกรีมมาให้โตโน่กับนัชชา
อืม นางบีแล้วแล้วเกี่ยวข้าวนะลูก
ยัง
ยัง หลายบ่
ยังเหลือถุงหนึ่งให้ก็ได้เอาถุงหนึ่ง
โอ้เห็นหน้าช่องถงบ่ได้จักสอบแล้วปีนี้
ยังบ่ได้ปั่น
โอ้ ได้หลายเติบตัวนี้ อันหน้าเทียนเขาเฮ็ดหน้าจะได้ซะคำได้จักสอบ
เขาให้หกสอบหั้นแหละ
บ่เขาเจ้าได้จักสอบ
ได้85สอบมีแต่ยิบยิบปากเลยเบ่งอังลึงโดดเกี่ยว
ป๊า ดโธ่
เบ่งอังลึงยิบปาก
หน้าเพิ่นน่ะพี่น้องหน้าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแคมทางของพี่นี่มันงามบ่งาม ได้80กว่าสอบพู้น
85สอบเขาเจ้าขายได้24ล้าน บ่ได้24ล้าน
24ล้านได้แม่ ได้24ล้าน เด้คำเว้าอยู่ไหน24ล้าน
เขาว่าได้ยินเขาเว้าว่าส่ำนั้นแล้วก็ส่ำนั้น้
โอ
บัดนี้เราไปเกี่ยวซอยเราสองมื้อเราก็ให้สอบข้าวเปลือกหนึ่ง
อืม
โอ้ยตอนฝนตกแห้งๆหั้นเดะ เราไปขอเจ้ามาช่วย
โอ้ ปีหน้าเขาเจ้าเฮ็ดอีกบ่ฮะ
จ้ะ
หึ
บ่ได้ คันเฮาสิเว้าออนไลน์เฮาย้านเขาเจ้าบ่เฮ็ดเฮาก็สิให้เขามาเฮ็ด
ปีหน้าก็เขา โอ้ยก็ให้เขาเจ้าหั้นล่ะเฮ็ดให้เอื้อยน้องหั้นล่ะเฮ็ด เขาเจ้าเคยเฮ็ดแล้วก็ให้เขาเจ้าเฮ็ด
เฮา ลูกลุงอีกบัดนะของไผ
อยากมีผู้อยากเฮ็ดอีก
เฮาว่าจากหกนี่สิเอา12สิเฮ็ดบ่เพิ่นน่ะเออตกลงเพิ่นน่ะอ้ายสิเฮ็ดเพิ่นน่ะ
เออ
อ้ายลูกลุงอีกเพิ่นน่ะจากหกน่ะสิเอา12นะเฮา เพิ่นน่ะได้เพิ่นน่ะ ไผก็เห็นมันงาม
เอาคันอยู่เฮิงกับแต่กะย่างกะแล่มเปื่อยลูกสิบ่ได้กินไปพากันเมื่อจ้ะเอาจักหน่วยบักนาวคือเอาหน่อยแท้
เอาหาหน่วยเฮาไป เฮา เอาอยู่พู้นนำหาในคงนำ
โอ้ย พอบ่มาเก็บเอาอยู่นี่ไปซื้อให้นะมีอยู่ เก็บเอาเมื่อพอได้ใส่
ไปแส่ซ่องผิดไว้ซะก่อนแล้วมันสิว่าไงคะ
เออไปเมื่อเอามาให้ลูกให้เต้ากิน
แล้วแจ็คซอบขาว11 เรียกว่าป้าเมื่อไหร่
<laughs> บ่ได้ขี้ร้ายได้นี่เนาะหุ่นห้อยมันนี่
คนงามบ่งาม โอ้ยหุ่นห้อย
หุ่นมันดีเนาะ หุ่นเธอดีเด้อ
หุ่นดี
จะได้เจ้าบ่ได้ขี้ร้ายนะ โอ้ บ่ อันนี้พี่น้องบ่แม่นลูก
สบายดีพี่น้อง จักตอกเมี้ยนมัด ว้าย
โอ้ย เสียงโหลดก็ดี คำเอ้ยคำ <laughs> เออ ซื้อกะแลมปุกมาฝากลูก
เออ
มักถั่วแหน่ปลาแหน่ มันไปรับจ้างเด้
ของเขาเจ้าจ้างเลยเด้ เดียวเด้ ผู้ไผก็อยากเละ ไผก็อยากเละ
มันบ่ได้เป็นคนขี้ร้ายเนาะ
บ่เลย
มันแต่งดีๆขึ้นมาบ่รู้นะ
แค่กว่าดอกอัน
หุ่นห้อยดีกว่าเฮาอีก
งามเลย
หุ่นน่ะดีกว่าเฮาอีกพี่น้อง บ่ได้ตั้งย่องได้นะ หุ่นดีกว่าเฮาอีหลี
หน้าตามันก็งาม
โอ้ย <laughs> เยินเอาเงินมาให้
ขี้ยาแล้วแหละ
ฮักก็อันยายเงิงก็ฮักก็ออกมาแต่เฮือนงานน่ะนะพุ่นน่ะพี่น้อง
มาแต่เฮือนงานบุญ
จักตอกมัดไม้หีบ
จักตอกมัดไม้หีบก่อน เฮาปิ้งปูปิ้งปลาไข่เนม เฮามีตอก ปิ้งใส่ไม้พี่น้องเลย ไม้หีบ เขาตัดหญ้า ออกมาว่าตอนแลงสิลงเลี้ยงงัว
ใครดอกมันเป็นงานแจก ไผมากินแล้วเขาก็เมือ
เออ เมือแหละ บ่มีคนอยู่ดอก ไปมาก็เมือ ไปมาก็เมือ ว่าแต่ย่อเขา แต่ละบ้าน
ย่อเขาแล้วกินแล้วเขาก็เมือ กินแล้วเขาก็เมือ
โม่แล้วก็ย่อเขา เขาเจ้าก็เมือ มันก็เจ้าสิอยู่ แห่งดียามเกี่ยวเขาบ่ทันแล้วเขาแห่งโม่แล้วกับกินข้าวก็รีบไปปักไปปัก
แล้วไปเลยอันจะจักอันบักลายนะ
อืม นั่นน่ะ หาก็แล้วสี่ทอน ออกมากะจัก อันนี้ ไม่เห็นไม่หา
พี่น้องคลิปนี้ค่ะสิได้ลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เบิ่งที่ชม
บ่น่ะ
ท้องฟ้าก็เป็นสีครึมๆเมฆลายเสือแหละพี่น้อง มานาก็นอนตื่นไปกุ้มมันนอนอีกแหละ